ย้อยโอเคไม่โดน เฮ้ยสวย
โอ้โหกูโดนหยุด
อะไร
2.5 วิ
โอเค
แล้วก็ไปเลยเหี้ยไม่ทันได้ W เลย
กูช่วยอะไรได้นะ
อุ้ย เออ อุ้ยเหี้ยแม่งอืม
เฮีย
เออ
ไม่เป็นไร
มันก็เอาในป้อมเกิน
เราจะชนะตอน late game
ชนะอยู่แล้วเฮียเรามันโหดเกิน
เปิดก่อนได้เปรี้ยว
โอ้สวยกูต้องปีให้ อันแน่ ห่วยเฮีย
เออสวยอัลต้า
เออได้ assist เว้ยโอเคอยู่ มาแล้ว ย้อย อีกไหนจอง ไม่น่าได้
อ้าวไอ้เหี้ยกูตายกลางอากาศได้ไงวะ
ตายปะวะอีกไหนเออสวยกูได้เว้ย กูมี stun ในแป๊บนึง ที่กูพยายามจะระเบิดให้โดยตัวไกล ทีเดียว ทีเดียวโอ้ยทีเดียว
เฮ้ย
ได้โปรดเออ
What the fuck
auto attack ไอ้เหี้ยไม่ต้องมองของกู กู stun ดุย กู slow ง้อย ทุบมันเจี๊ยเออมึงหายไปทุกคลิปสวย
มันเข้าไปเลยยากพอดี
เออ auto attack กูเองไอ้เหี้ยเหมาหมดกูอะ
เออเจอตุง
stun โอ้โหไม่ทัน เออเดินมาเหยียบ <laughs> สงสัยต้องออกตาทิวอ่ะวิเหี้ยเจ๊มึงออกได้ปะ speed
โอ้เหี้ยโดน แม่โดนแช่
เออ มันกูมึงบูดไง ได้ปะวะได้ปะวะได้ปะวะ
เออ
อ๋อไม่ตาย
เออ
กูโดนละ สัตว์ไม่ทัน แต่ stun ก็ไม่ทันละกูอยู่เจ๊กูอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งเล็งกูคนเดียว
stun มึง stun สองโคตรงามบอกให้โคตรงาม
โอเค
ยากหน่อยทำเพื่อนกูอ่ะ
เฮ้ย
มันไม่ได้มองหรอกว่ามึงมีอมตะ
สวยสวยสวย
มึงดูกูมึงดูกูยุย
สวย
เจ๊ควาล้าจะไปไหนเสียกู speed ให้มึงอยู่
โอ้ ไป
กู auto attack บึ๋ง
เนี่ยไป อะไร
มึงดูกูเลยมึงดูกูเลยกูมี stun บัมไอ้เชี่ยใครเอาของกูไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยทีมเราแม่งแก๊งสัตว์ไปเลยมี3ตัวเลยเนี่ย
ใช่ เออสุดยอดเลยว่ะไอ้สัตว์ stun หมูเป็นไงกู stun หมูของแท้ไอ้เหี้ย
อุ้ยสวย แจม แจม
stun หมูของแท้กูอะ โหมูมวนตีสวยว่ะเจ๊ถอยมาหากู
ไอ้เหี้ยกูทุบกลางอากาศไอ้เหี้ย
บึ๊บ กูอีกไหนโอ้ผมไม่มีด้วยว่ะเจ๊สวย
วะ
เฮ้ยได้เอาไปไหน
ได้เวลา
ไปไหน
ได้เวลา ได้เวลาฮีโร่สัตว์
ไม่ใช่แค่คำว่าโก้
ผีวอลหายตัวงงไม่
ส
เออ
งง
ตัน
ไงกู stun หมูเฮียโคตรโหด
เอออะไรวะ
Zilean ตามเมื่อกี้นี่เที่ยวไม่ติด
โอ้โหเฮียกูโอ้โหแม่งโอ้โหเฮีย ไปเจ๊ เป็นไงเป็นไง stun หมูกู
โอ้
โอ้ไม่มีอมตะนะไม่มีอมตะนะ
โอ้
มีอมตะนะ
ดอกแรกโอ้
โอ้
เนี่ยโดนต่อย
มันจะโดดมาโอเค
โอ้ โหเฮียมันไม่ตายกันเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยเหนื่อยวะเหนื่อยภาคมึงกี่วิมึงเกิดแล้วเหรอกู3
เกินไป
มาแล้ว
2รอกูด้วยโอเค กูมีอมตะกูลังลงไป
เชี่ย
กูมีอมตะกูลังลงไป อ๋อเหี้ย
ไม่ทันที่จะไปไหนเลย
ไอ้เหี้ยมึงไปเร็วไปนิดนึง โอ้โหเหี้ยแม่งผลักออกอีกสัตว์
โอ้ย
สวยเลยเมื่อกี้ กะเดม กูจะช่วยใครดีเนี่ย ช่วยวัวแล้วกัน กูบาช่วยวัวด้วย เออสตัน
เฮ้ย คิดไปคิดมาใน
กูมันจะ
ไอ้นั่นอะชื่ออะไรนะ
ไปได้อยู่สวยงาม สตันอ้าวไม่โดนเหรอ วัวหนีไปเดี๋ยวก็ตายหรอกไปตามเขาไปทำไมเนี่ย เฮ้ยวัวมันเอาว่ะมันไม่กลัวว่ะ <laughs> ถ้ามึงไม่ได้อยากเล่นภาค ใหม่ล่าสุดกูมีทุกภาค ทุกภาคจริงๆอ่ะ เออสวย เดี๋ยวกูไม่มีอมตะ8 7โอ้โหนานเลยวะเพื่อนอีก3วิเนี่ย
เออ
เอาสิแฟดมาทำไมอย่าเด๋อโอ้โหเฮียป๋อสวยจัดเลยเฮียเด้งมาให้กูด้วย โอ้ยเฮียสวยเกิน
สู้ๆเพื่อน
สปีดอยู่ มึงวิดวอล์กไปชวบมันเนี่ยไอ้เฮียโซลกาจะตายแล้วมึง โอ้โหสตัน3เจี๊ยโอ้โหมึงระเบิดกูไปด้วยสุดยอด
ไง
ไอ้เฮียวายมันจะกระทืบกูไอ้เฮียเนี่ย มันเล็งกู
เฮ้ยลูกกูแน่ ชี้ระเบิดนิดเดียวเห็นปะ
ไปไม่ได้มันไกลเกินมันไกลเกิน
เนี่ยแม่งเกือบได้กินกระบองกูแล้ว
เฮ้ยวายเฮ้ยวายออกคิดที่อ๋อไม่ใช่ อุ้ยเด้งสวยอยู่ สวย โดนไอ้สัตว์
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เพื่อน
เข้ามาดิ เข้ามาดิน้อง น้องเข้ามาดิอ๋อเฮีย
ไม่มี skill แล้วเพื่อนไม่มี skill แล้ว อุ้ยอุ้ยป๋อเด้งสวย
เนี่ยตบเด้งหน้าเด้งหลังด้วยอะ
ขยับขยับ กูมี stun อีก2อย่า โอ้ยแฟดโอ้ยเหี้ยเกินไปเฮียแม่งแฟดใส่กูเฮียไอ้เฮียวายแม่งโกรธอะไรกูนักหนาก็ไม่รู้เฮียเนี่ย เฮ้ย ulti เดียวเฮีย
ทำไม
โนดมนี้ มันไม่มีแฟดเยอะ
ชวนเข้าบ้าน
มันแฟดใส่กูไปแล้วไอ้เฮียเนี่ย
เออ
ชวนเข้าบ้านอีกรอบ
ทุบมันไอ้สัตว์ทุบมันทุบมันคุยอะไรเฮียดูเพื่อนกูสัตว์ดูเพื่อนกูทุบมัน โอ้เฮียกูยืนเชียร์อย่างนานเลยเฮียไม่ได้ออกจากบ้าน
ที่มันเล็งกลัวมันเล็งกลัว
เฮ้ยเอาดิ
สตัน
เอาบอ เชี่ยแม่ง
บูม
กูจะตายกูจะตาย
บัง โอ้ อะไรไทยล่ะ ไม่ได้อยู่
สัตว์เอ้ย
เฮ้ยติดเหี้ยอะไรล่ะ
ยี่หวายนี่เอากูหนักจริงว่ะแม่งรักกูสัตว์เลย
โอ้โฮ
ตักมึงใช่ปะทำไมถึงจะยอมวะ
อะไร
มันมีจุดไหน ที่แบบว่าเราจะแพ้ไว้อะ
แค่ยอมใน aram ก็ปัญญาอ่อนแล้วไอ้เหี้ย
ได้อุ้ยมันใบ้มึง
นี่ เออเหี้ยนี่
กูถึงแล้วเจ๊กูถึงแล้วอดทนไว้
เออ
สตันโอ้โหไม่ได้
โอ้ย สวยอ่ะ
ไม่มีอมตะเมื่อกี้ 1 วิ
เดี๋ยว
มึงฆ่ามันดิ
W กูจะมาแล้วเหมือนกันนี่
มึงฆ่ามันดิ
W กู 0.5 วิเมื่อกี้
มึงฆ่ามันดิกูหมั่นไส้เหี้ยวายออกมันหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย มันเอากูคักแหงไอ้เหี้ยเนี่ย
ที่ skin วัวนี่สวยสุดเราต้องเปิดในป้อมแม่งเลยดีไหมล่ะ
อย่า จะโดนมูมูสวน โหนตีสวยว่ะ
โอ้เชี่ยสวยเลยเมื่อกี้เนี่ย
สตัน3
โดนไอ้ควาย อุ๊ย โดนอะไรตายวะ
สตัน ตัน ไม่ออกมา
สวย
คู่แข่งยาสปีดอันนี้ลิงสปีด
โอ้สวย
สวย
ตายปะวะไอ้เฮียนบได้เฉยโอ้เฮีย
มันตาย ไม่มันเป็นเพราะกูปาระเบิดใส่หัวมึงใช่ไหมแล้วพอมึงตายระเบิดกูเลยทำงานไง
เพื่อนเพื่อนเป็นใคร
ปัญญาอ่อน
แล้วเพื่อนเป็นใคร
เออกูไม่มีซอสแล้วดิ กูไม่ได้เอาทางกูมีอายีมาเฮีย
ไอ้เหี้ย คนโง่
ที่เจียร้องไห้มาว่าเฮ้ยกูสามสอง
โอ้ยอะถอดเมื่อกี้ยังฮาดีวะ
วิ่งไหนเออ
เรียบร้อยกูแลมเป็ดเลยเฮีย มาสิล่ะ มาสิล่ะ มาเร็วเข้าเฮียมานากูจะหมดแล้วว่ะเจ๊
มาแล้วเปิดมาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ไม่มีมานา จบละ ว้ามานาไม่มีว่ะมึงทำอะไรไม่ได้กูมี skill มี ulti กูมีทุกอย่างเจ๊สตัน เยี่ยวายเอากูอีกอะ
แต่กูช่วยเอง
กวมาตาไปแล้วนะ
เว้ย
กวมาตาไปแล้วนะ
เว้ย เว้ยไอ้สัตว์
มึงดูมันดิ
เก็บหมด
จิตสุดท้ายไอ้เหี้ยมันยังอาฆาตกูไอ้เหี้ยนี่ตายตามไม่หลับไอ้สัตว์
เออ
มึงใช้ได้อยู่แต่เอาแม่งดิ
อ้าว อ๋ออ๋ออ๋อไอ้เหี้ย
เฮียวายไอ้สัตว์
ไม่สนใจหน่อยมูมู
เฮียวายแม่งเอากูหนักหนาชิบหาย
มันชอบต่อยคนแก่หรือเปล่า
<laughs> ไอ้สัตว์
เออมันไม่ทำร้ายสัตว์อย่างพวกกู
ไอ้เฮียมันออินกูจริงไอ้เฮียเนี่ยไอ้สัตว์ เป็นเฮียอะไรตั้งหนามึงอะเป็นเฮียอะไรตั้งหนาเฮ้ยไอ้ควาย
กูมันไม่ได้เป็นไม่นะ เออกูมาละ
มาสิไอ้เฮีย
อย่าไปกลัว
กูไม่กลัวแล้วไอ้เฮียตอนนี้กูเป็นหน้ากากไฟแล้ว
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
สัตว์ เอาเลยวัว เฮียวายสัตว์มึงมากไปแล้วนะ มึงทำมากูเกินไปเฮีย
วายอยู่กู
มันอันติใส่กูเฮียกูก็เลยไอ้นี่มันกูเลยกดอมตะใส่ตัวเอง
โอ้โห แม่ง
อยู่ไหนกันไอ้กระจอก
ไอ้เฮียไอ้มูมูมานะหมด
เอ้าแล้วมงไปทำไมอ่ะ
มูมูมานะหมดแล้ว
ไม่สนมูมูกูไม่สนมูมู
กูสนนี่เฮีย
เอาดิเอาดิเข้ากลับไปเลยกลับไปดิ
กูดาว
ยังไง นี่ไอ้เหี้ย
กูดาว กูดาวกูดาวเฮีย
ทำอะไรวะ ลงมาช่วยละ
ขอบใจ
อะไรกูก็ตัวบังไว้
ขอบคุณครับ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 
<laughs> ตัวบังไว้ไอ้น้อง
เฮียขอบใจมากไอ้เฮียนี่มันเลงกูมึงเห็นปะ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ เฮีย รักกูจัดเลยเฮียวาย อะไรมึงกูโดนเอ้ยไม่ใช่กูโดนกูสโลแม่งไอ้เหี้ยสตันจ๋อง เออไงซีซีพวกกูเป็นแสน เออเฮียเอามันดิเอามันดิ โอ้โหนิดเดียวไอ้เฮีย
เหี้ย
เฮียวายแม่งไอ้สัตว์อะไรพิมพ์อะไรอ่ะ